ขออนุญาตคุณครูเก็บข้อมูลลูกค้าของเรานิดนึงนะครับ
ได้ค่ะ
ครับผม คุณครูรู้จักร้านมานะรถบ้านของเรามาได้ยังไงครับ
มีสองทางคือเห็นจากใน Facebook แล้วก็ขี่ผ่านเป็นทางกลับบ้านอะไรเงี้ยทุกวัน
อืม ทางผ่านระหว่างกลับบ้านคุณครูเนาะครับผม
ใช่
บ้านคุณครูอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่นครปฐมค่ะ
อยู่นครปฐมนะครับ ครับผมเอ่อคุณครูดูมาแล้วกี่ร้าน
โอ้ประมาณสี่ห้าล้านนะคุณพ่อแล้วก็
ครับ
เคยซื้อจากเต็นท์อื่นด้วย
อื
อืม
ม ครับผม
อืม
ดูมาแล้วสี่ห้าร้านเนาะ
ใช่
แล้วเพราะอะไรทำไมคุณครูถึงตัดสินใจซื้อรถกับร้านมานะรถบ้านของเราครับ
ก็วันที่มาดูมาดูแต่ก่อนที่มาดูจริงๆแล้วอะคือดูข้อมูลอะที่คุณพ่อลงใน Facebook อะ
อืม
ว่าดูจากรูปเล่มอะที่เขาเข้าศูนย์แล้ว
อืม
เหมือน
รายละเอียด
มัน ดี
ของรถอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่แล้วรถก็ดูใหม่อะค่ะ
อืม
อืม
ครับผม
ก็เลยพอวันที่ได้มาลองรถที่ร้านแล้วก็อ๋อยิ่งรู้สึกโอเค
อืม ครับผม ที่ไปดูที่ที่อื่นมาคุณครูได้ลองขับบ้างยัง
อืมไม่เคยไม่ได้ดูครับแต่เปิดดูแค่ตัวเครื่องข้างหน้าแล้วก็ภายในแค่นั้นใช่แต่ไม่ได้ลองขี่เหมือนที่ไป
ยังไม่ได้ลองขับใช่ไหมครับ อืม ครับผม ทำไมคุณครูถึงเลือกเป็น Honda FREED ครับ
มันคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์ครอบครัวคุณพ่อเพราะว่าเรามีสมาชิกในครอบครัว
อืม
แล้วก็เหมือนพื้นที่ใช่เขากับรถคันเก่าเขาน่าจะดูอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย
มีเด็กๆ ขยายรถใช่ไหมครับเป็นการขยายรถให้ได้พื้นที่มากขึ้น
ใช่ อืม
ครับผม เพราะว่ามีเด็กๆเพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
โอเคครับ ถ้ามีสิบคะแนนเต็มคุณครูให้ร้านมานะรถบ้านของเรากี่คะแนนครับ
ให้สิบเลยคุณพ่อ
ให้เต็มสิบไม่หักเลยเนาะ
ใช่
โอเค ขอบคุณครับเดี๋ยวคุณครูเชิญที่รถเลยครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปรับรถนิดนึงครับ
โอเค